ไปเราไป Sona sup กันครับ จะได้ลองของไอเทมชิ้นใหม่ด้วยนะมันไม่ขึ้นนะแต่ว่าในเกมก็เจอกันครับเดี๋ยวเราออกไอเทม
Masterpiece shall be played today.
sup อันใหม่กันนะ Sona ก็ไม่ได้เล่นเลยนะสำหรับ support ก็มาเล่นซะหน่อยนะมีไอเทมใหม่มา อยู่ไหนอันนี้นะสำหรับ support แต่ว่าออกตามเดิมไปก่อน น่าจะเปลี่ยนกับไอเทมเวทนี่แหละเพราะว่า เราจะเป็น support แบบ support ก่อนนะค่อยเวทวิมีคนมา
My music is my voice.
เขาจะเวทป่าเขาอะ ดาเวน กับตัวอะไรอะเซน่าดาเวนก็ถือว่าโหดนะ
Hope you find yourself.
ไอเทมใหม่มาถึงมันจะแรงอยู่แล้วมันก็สามารถแรงได้มากกว่าเดิมแฟดไปเลยครับ กดดันนิดหน่อย โอ้ยโอ้ยโอ้ยคนเยอะเพื่อนเอาเช็ด สงสัยต้องลาก่อนกันได้ปะ กันโอ้โหเรียบร้อย first blood เฉาห้าวอะไปเบดป่าเขาไม่ดูอะไรเลย
The right song
แบดตอบ เอา แบดตอบ ตีไปเพื่อน ปิ้วเว้ยโดนหลอก โฮลี่ ชิต โอเคได้มาเฉยเลย กำลังร้องเพลงชิวๆ หิวไปครับเพื่อน เราใช้มานาเยอะเหมือนกันนะเป็นฟูมานาไหน เอานี้มาก่อนนะไอเทมแรกที่ดี ถ้าเรามีอันติเราเขาอยู่2นี่น่าจะได้ชิวๆเลย บ้าบอนะหิวไว้ครับ เพื่อนใช้มานาเปลืองเกินมานาหมดแล้วนะ เราหาจังหวะอันติได้นะ มาเยอะๆเลยไป สองตัวสองตัวสองตัวเท่านั้นตัวเดียวไม่เอา ไอ้คอโดนแล้วนี่ อุ้ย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 โอ้โหล็อกตายเลยว่ะ แฟดออกไม่ได้ จะได้ดาเวนไหมเนี่ย ขอแบบจืดตู้ม ปืดอุ้ยโอ้โหอีกนิดเดียว โอ้โหนึกว่าจะได้นะ damage ขาดว่ะ ยังไงเราก็เป็น sup นะ <laughs> เราจะไปบู๊ทำไมเนี่ย เก็บแฟดไว้คู่กับ ulti ดีกว่านะ มาคุยกันเราแรงอยู่นะ ปึ๊บ สวนครับสวนครับ ปึ๊บปึ๊บ จัดไปเพื่อนเอาไปเลย ทำให้ขนาดนี้แล้ว ฮิว ขอออกนี่ก่อนแล้วกัน น่าจะดี โอ้โหเพื่อนโดนหนัก มาใกล้เพื่อนฮิวให้ โอ้ฮิวแรงอยู่ตอนนี้ครับฮิวแรงฮะ เราเอ็กฮอตโดน ก็ตามครับตามไปตามไปครับตามไปเพื่อน โอ้โหไม่ถึง มาอันติไปแล้วเพื่อน มาในมุมอันติเราเรียบร้อยนะ ไม่ถอย ซับเราไม่มีวันถอยรู้จักเปล่า เราเข้ามุมไว้นะ ติอยู่นู่นนั่น พร้อมครับ เฮ้ยหามุมก่อน อ้าวอย่างนี้แหละมุมที่ชอบครับ ผมชอบเลย แบ่งกันหน่อยเพื่อนเป็นซับ เล่นซับแต่จิตใจไม่เป็นซับนะตอนนี้เพื่อน <laughs> เต็มไปหมดเลยอะ ลาก่อนโอ้ยโหโดนช้ามก่อน โอ้โหเรียบร้อยดิ อ้าวมาอย่างเยอะ หรือรวบไปแล้วแล้วก็หยุดแค่นั้นนะ ปั่นไป ปึ๊บปึ๊บ โอ้โหได้แค่นี้ ใช่หรือไม่โอ้โหอีกนิดเดียวโอ้โหโดนทาเว่นสวนเข้ามา เรียบร้อยไปเลย sorry ฮ่าฮ่า เฮ้ยบวกได้นะพุ่งไปได้เลยอะ โอเคสวย เอ้ย ถึง เอ้ยสวยครับ วิ่งกันวิ่งวิ่ง อุ้ย อุ้ย อุ้ยทำอะไรดีอะให้เพื่อนหนีก็ได้นะเราแลกกันไป เพื่อนหนีดิล่ะ หนีให้ได้ล่ะไม่งั้นกันของเราจะเสียเปล่า ถึงจะต้องเสียแปดโอ้เข้ามาลึกขนาดนี้ตรวจได้นะ โอ้โห มาแรงเกินไปคือดูด ดึงดูด ดูดดื่ม อู้ผิวไหววะโดดไปโดดมา โอเคได้ Staff of Water Flow Flowing Water อยู่ครับ เราน่าจะต้องออกตัดเลือดให้เพื่อนนะดาวินออกดูดเลือดมาชิ้นแรกเลย เห็ดยังเยอะเลยอ่ะหมอ
You struck a bad chord.
ดู โอ้วิ่งวิ่งวิ่งฮิวฮิวฮิว หามุม แลนอันติ เอ็กซอร์อันติสวย3ตัว2ตัวทั้งมัน โอเคฮิวสุดใจ สุดใจ
You have been slain. You have slain an enemy.
เฮ้ยได้คิวมาด้วย ฮิว
Is You have slain an enemy.
โอ้โห ตันโดนไม่หมด
Ally slain.
<laughs> บอกไว้พักเลย เฮ้ยเพื่อนออกของใหม่ว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเข้าไปแล้ว
Keep your voice down. Enemy turret destroyed.
มานาไม่พอเลย ครับตัดเลือด ใครมันทำเราเพื่อนจัดการเด้ พืด เฉาโดดมาลาเฉย เอดีผมอดดิครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เจ็บนะเนี่ยอยู่หลังๆครับรอฮิวตัวเองไปก่อน ฮิวถือว่าแรงอยู่นะของเรา ว่าฮิวยังเต็มแล้วเนี่ยเอามังกรนะครับไปช่วยเพื่อนนะ เราอยู่มุมที่จะติได้หลายๆตัวนะ เตรียมตัวไว้ครับ วิ่งดิวิ่งตามดิวิ่งตามดิมาคนเดียวเหรอ มาคนเดียวเหรอมาคนเดียวอะเรียบร้อยดิ ไปกินให้เพื่อนไป ฮิวไปเพื่อน โอ้เพื่อนเราโดนเก็บไปหนึ่งอะแต่ไม่เป็นไร เฉาไปอย่างลึก ผ่านมาเนี่ยโอเคได้อยู่ได้อยู่ใส่เกาะไปให้ด้วย โอ้ยโอ้ยเห็ดเจ็บ เดี๋ยวเถอะ หาจังหวะอันตีอะ อุ้ยเพื่อนสวย ไม่ใครเอาดาเลียสโอเคเพื่อนเอา ฮิวครับฮิวนาทีเรา ฮิวเลย โอ้ยด้านล่างนั่นอะไรนะ เพื่อนแอมคามี สวยงามโอเคศัตรูยอมแพ้ไปเลยสีโม่เจอกัน ฮิว อ๋อเด็ดว่ะ ฮิวได้เรื่อยๆอะครับ ตึดตึดอู้ MVP เฉย เล่นเรื่อยๆนะเนี่ย ขอบคุณครับ น่าจะฮิวเยอะอยู่นะเรา แต่ร่วมไฟเยอะ โอเค ประมาณนี้นะสำหรับ Sona ซับ